สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีวิธีการกำจัดกลิ่นชักโครกเหม็นนะคะ และกลิ่นอับในห้องน้ำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนี่ย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ค่ะ อันนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ในการทำกำจัดกลิ่นชักโครกและกลิ่นอับในห้องน้ำนะคะ เราก็จะใช้เพียงแค่มะกรูดค่ะ ลูกมะกรูดที่เป็นสมุนไพรไทยที่ใส่ในพริกแกงหรือเครื่องแกงของเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องหั่นครึ่งมะกรูดค่ะ ผ่าครึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราใช้มะกรูดสี่ลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการแบบว่าความเข้มข้นมากเนี่ยก็สามารถใช้มะกรูดเยอะขึ้นได้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปคั้นน้ำค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาคั้นมะกรูดค่ะ อันนี้เราใช้เครื่องคั้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้น้ำมะกรูดแล้วค่ะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งมากเลยนะคะ และมะกรูดที่เราใช้เนี่ยก็ยังเป็นมะกรูดจากสวนของเราเองค่ะ เพราะว่านอกจากเราจะปลูกบอนสีแล้วนะคะ เราก็ยังปลูกมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหหิ้วด้วยนะคะ ส่วนเปลือกที่เราคั้นเสร็จแล้วนะคะ ผลมะกรูดเนี่ยเราจะไม่ทิ้งค่ะ เราจะนำเปลือกเขานะคะ มาใช้กำจัดกลิ่นอับในห้องน้ำค่ะ โดยเราจะหั่นเปลือกนะคะ เขาเรียกว่าปอกอ่าขูดเปลือกหั่นเปลือกหั่นผิวมะกรูดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเราจะเริ่มมาหั่นผิวมะกรูดนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถหั่นได้หมดเลยนะ ใช้ทั้งลูกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราหั่นผิวมะกรูดจนได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนะนำไปกำจัดกลิ่นอับนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ในชักโครกในห้องน้ำนะคะ น้ำมะกรูดนะคะ เราจะนำน้ำมะกรูดเนี่ยผสมกับน้ำสะอาดค่ะ หรือน้ำเปล่านะคะ ก็ใช้ครึ่งขวดใหญ่ค่ะ หรือประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ นำมาเทใส่ในขวดน้ำนะคะ อย่าลืมกลั้วด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำมะกรูดติดอยู่ที่ถ้วย
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ เมื่อเทน้ำมะกรูดผสมกับน้ำเปล่านะคะ ให้เราทำการปิดฝาและเขย่าค่ะ ในมะกรูดนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็จะอยู่ที่ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมะกรูดเนี่ย ซึ่งน้ำมันหอมระเหยชนิดนี้นะคะ ที่ช่วยกำจัดกลิ่นอับไล่กลิ่นเหม็นนะคะ เมื่อเราเขย่าจนได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะนำไปราดบนชักโครกที่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ส่วนผิวมะกรูดที่เราหั่นไว้เนี่ย เราก็จะไปวางไว้ในห้องน้ำค่ะ เพราะว่าห้องน้ำก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นด้วยเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ อันดับแรกเนี่ยให้วางเปลือกมะกรูดผิวมะกรูดที่เราหั่นไว้นะคะ ตรงฝาชักโครกนะคะ ตรงที่เก็บน้ำนะ ส่วนตัวชักโครกเนี่ยก็จะนำน้ำมะกรูดนะคะ ที่เราได้คั้นไว้ และผสมกับน้ำเนี่ยมาราดค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆแบบว่าห้องน้ำเหม็นมากนะคะ ก็ ก็สามารถใช้ผสมน้ำให้น้อยลงนะคะ ถ้าต้องการเข้มข้นมากก็ใส่น้ำน้อยค่ะ ถ้าต้องการเข้มข้นน้อยก็ใส่น้ำมากค่ะ ก็ทำการราดไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเมื่อเราราดน้ำมะกรูดผสมกับน้ำลงไปแล้วเนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ก่อนที่จะกดชักโครกนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยชักโครกเราก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ แล้วก็จะหอมกลิ่นมะกรูดนะคะ และห้องน้ำเราก็จะไม่มีกลิ่นอับ เพราะว่า เรานำผิวมะกรูดหั่นนะคะมาวางไว้เนาะ เพียงเท่านี้ห้องน้ำบ้านเราเนี่ยก็จะ หอมสดชื่นไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นอับมารบกวนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากดูอะไรหรืออยากให้เราทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ